มือเก่ามือใหม่ก็เรียนได้สไตล์ไฮบริดของเราเน้นระยะกลางถึงระยะยาวไม่ต้องนั่งเฝ้าจอ สวัสดีครับ ผมหมออั้นนะครับ โปรโมชั่นพิเศษมาถึงแล้วนะครับ รุ่นสุดท้ายปิดท้ายปี 2025 เบสิกพื้นฐานการลงทุนหุ้นไฮบริดและกราฟเทคนิคครับ ผมเป็นเจ้าของเพจรวยหุ้นง่ายๆสไตล์ Dr.A เวอร์ชัน2 เจ้าของ YouTube รวยหุ้นง่ายๆสไตล์ Dr.A และเจ้าของหนังสือ 2 เล่มนี้ครับรวยหุ้นง่ายๆสไตล์ไฮบริดและกลยุทธ์หุ้นไฮบริดครับ คอร์สแรกนะครับเบสิกพื้นฐานการลงทุนหุ้นไฮบริดรุ่นที่ 35 หุ้นไทยหุ้นนอก DR ทองคำกองทุนคริปโต ดูพื้นฐานอ่านกราฟเทคนิค สอนตั้งแต่พื้นฐานจนเจาะลึกนะครับ เริ่มเรียน 11 พฤศจิกายนนี้ สมัครวันนี้โปร 1 แถม 1 แถมคลิปรุ่นปัจจุบันรุ่น 34 ให้เข้ามาเรียนไปก่อน แล้วผมจะทิ้งเอาไว้อีกประมาณ 2-3 สัปดาห์ และตีกราฟวางแผนเทรดสอนเสร็จแล้วลงเลย ราคา 4,900 บาท จากราคาเต็มทั้งหมด 5,900 บาทนะครับ และพิเศษสุดนะครับ สมัครภายในวันที่ 9 พฤศจิกายนนี้ ผมมี Special Live หุ้น Deep Value ให้นะครับ คือหุ้นที่ลงมาลึกๆ แต่ว่า Earning ดี EPS ดี แล้วกราฟลุ้นฟื้นตัว ผมจะมีไลฟ์ให้ด้วย แล้วก็มีเป็น short note แบบนี้สั้นๆให้นะครับ การเรียนสอนสดสัปดาห์ละ 2 ครั้ง ครั้งละ 2 ชั่วโมง ใช้เวลาเรียนทั้งหมด 6 สัปดาห์ เจอกันวันอังคาร 2 ทุ่มครึ่ง วันพฤหัส 6 โมงเย็น เรียนผ่าน Facebook กลุ่มปิด ดูย้อนหลังได้ 1 ปีนะครับ และไม่จำเป็นต้องเรียนตรงเวลาก็ได้นะครับ เพราะผมมีไลน์กลุ่มไว้ให้สอบถามได้ในขณะเรียน หลังเรียนจบไม่ทิ้งกันไปไหนนะครับ จะดึงเข้า Facebook กลุ่มนักเรียนเก่าไว้ส่งข่าวทุกวัน และมีการสอนทบทวนให้ประมาณ 1-2 เดือนต่อครั้งนะครับ ดูพื้นฐานเริ่มตั้งแต่สรุปตลาดวางแผนเทรดทุกสัปดาห์ Mindset Money Management หุ้นไทยหุ้นนอกทองคำกองทุนคริปโต การประเมินมูลค่าหุ้น งบการเงิน Fund Flow Business Cycle และเอา paper หุ้นสวยๆ มาศึกษากัน ส่วนอ่านกราฟเทคนิคนะครับ จะเริ่มตั้งแต่การตั้งค่ากราฟโดยการใช้ Trading View เลย Trend Line แนวรับแนวต้าน Trend Following แท่งเทียน Price Pattern Risk Reward Ratio ทฤษฎีดาว Fibonacci Elliott Wave สูตรสแกนหุ้นและตีกราฟวางแผนเทรดให้ทุกสัปดาห์นะครับ นี่ครับเป็นไลน์กรุ๊ปวางแผนเทรดสรุปตลาดตอบคำถามพูดคุยทั่วไป ท่านสามารถที่จะมาคุยมาสอบถามกับผมได้ในระหว่างเรียนนะครับ อันนี้จะเป็นตัวอย่างนะครับ อย่างที่บอกนะครับ เราไม่จำเป็นต้องเรียนตรงเวลาก็ได้ให้เรียนเมื่อพร้อม แต่ไม่ควรจะ delay เกิน 48 ชั่วโมงนะครับ ส่วนใหญ่จะเรียนวันอังคาร 2 ทุ่มครึ่งและวันพฤหัส 6 โมงเย็น สามารถเรียนย้อนหลังได้ 1 ปีเต็มนะครับ เนื้อหาตารางเรียนก็เป็นประมาณนี้ Mindset Money Management เห็นไหมครับ ทองคำ หุ้นกู้ กองทุน หุ้นต่างประเทศ DR ETF Trend Line Trend Following แนวรับ แนวต้าน MACD RSI Stochastic RSI จุดซื้อระบบ Run Trend 3 Time Frame กราฟแท่งเทียน Price Pattern Risk Reward Ratio ซื้อหุ้นยังไงไม่เสี่ยงดอย Cut Loss ยังไงทุนไม่หาย ถ้าท่านทำอย่างนี้ไม่เป็นให้มาเรียนนะครับ ไปถึงงบการเงิน การวิเคราะห์ข้อมูลเชิงคุณภาพ การประเมินมูลค่าหุ้น หุ้นกองหลัง หุ้นปันผล และการใช้เทคนิคกับหุ้นกองหลังถือยาว หุ้น 6 ประเภท ทฤษฎีดาว Fibonacci Elliott Wave Fund Flow Business Cycle Top Down Analysis Crypto Basic to Update และสูตรสแกนหุ้นครับ ทั้งหมดนี้เราสามารถเจอกันได้ในคอร์ส Hybrid รุ่นที่ 35 นะครับ คอร์สที่ 2 ครับ จะเป็นระบบเทรด 7 ระบบ 2025 1 ปีผมสอนครั้งเดียว ดังนั้นเข้ามาทีหลังต้องเรียนกับคลิป สามารถดูย้อนหลังได้ 1 ปีนะครับ ระบบเทรดทั้ง 7 ระบบจะสามารถทำให้สามารถเทรดได้ทุกสภาวะตลาด run trend เทรดในหลุม Turn Around Wyckoff High Volume Break Down Trend Line และ Swing Trade และผมยังมี Recap คือเอามาทบทวนกันทั้งหมดเลย เจาะลึกเลยในอีกประมาณ 5 ครั้งนะครับ มาดูย้อนหลังได้ อันนี้ระบบเทรด 7 ระบบพิเศษนะครับ ผมจะมีไลน์กลุ่มเทคนิคสรุปตลาดตอบคำถาม อัดคลิปให้ทุกวันไม่เว้นวันหยุดนะครับ จะดูได้ 2 เดือนเต็มนะถ้าท่านสนใจและอยากประสบความสำเร็จในการเรียนเหมือนนักเรียนของผมในรอบ 4-5 ปีเหล่านี้ สามารถที่จะสมัครเข้ามาได้เลยนะครับ ไฮบริด 4,900 บาท จากราคาเต็ม 5,900 บาท เทคนิคระบบเทรด 7 ระบบราคา 5,900 บาท จากราคาเต็ม 6,900 บาท ทั้งหมดนักเรียนเก่ามีส่วนลดนะครับ และถ้าซื้อคลิปเทคนิค 101 บวก 102 เพิ่มเติมหลังจากที่สมัครระบบเทรด 7 ระบบแล้ว ก็จะเป็นราคา 2,900 บาท จากราคาเต็ม 11,800 บาทนะครับ อันนี้จะเป็นพื้นฐานเทคนิคทั้งหมดเลยทั้ง 101 บวก 102 ถ้าท่านสนใจสมัครทุกคอร์สนะครับ ตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ จะเป็นราคา 12,700 บาท จากราคาเต็มทั้งหมด 30,000 กับ 500 บาท ถ้าสนใจ แอดไลน์เข้ามาได้เลยครับ @doctor_a หรือสแกน QR Code นี้เลยครับ ที่นี่สมัครช้าหรือเร็ว วันเรียนวันสุดท้ายคือวันเดียวกัน สมัครก่อนได้เปรียบแล้วพบกันนะครับ สวัสดีครับ